ด่วนสะเทือนชายแดน กัมพูชาปั่นป่วนหลังข่าวทรัพย์สิน มูลค่าหมื่นล้านในไทย ถูกตรวจสอบเข้มด่านชายแดนตึงเครียดทุนข้ามชาติสะดุดความสัมพันธ์ไทย กัมพูชากำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนหรือไม่
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเริ่มถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด หลังมีกระแสข่าวและรายงานจากหลายแหล่งระบุว่า ฝ่ายกัมพูชาเกิดอาการ จิตตก อย่างหนักภายหลังมีข่าวว่าทรัพย์สินมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอำนาจทางการเมืองระดับสูงของกัมพูชาในประเทศไทยกำลังถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นด้วยหน่วยงานของรัฐไทย กระแสดังกล่าวส่งผลให้สังคมกัมพูชาเกิดความตื่นตระหนก โดยเฉพาะในกลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองและกลุ่มทุนที่มีผลประโยชน์พัวพันกับธุรกิจในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์โครงการร่วมลงทุนโรงแรมขนาดใหญ่หรือบริษัทที่มีการถือหุ้นผ่านนอมินี ซึ่งทั้งหมดกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในระดับภูมิภาค แหล่งข่าวด้านความมั่นคงของไทยระบุว่า การตรวจสอบครั้งนี้ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งโดยตรง แต่เป็นผลจากการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะกฎหมายว่าด้วยการฟอกเงิน การถือครองทรัพย์สินของชาวต่างชาติ และการใช้บุคคลสัญชาติไทยเป็นตัวแทนอำพรางการลงทุน ซึ่งเป็นแนวทางที่รัฐบาลไทยกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังในช่วงที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันสื่อกัมพูชาหลายสำนักเริ่มรายงานข่าวในเชิงโจมตีประเทศไทย โดยพยายามสร้างภาพว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง อย่างไรก็ตามนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองว่า ท่าทีเช่นนี้สะท้อนความวิตกกังวลภายในของฝั่งกัมพูชาเอง มากกว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากนโยบายของไทย ขณะเดียวกันประเด็นที่สร้างแรงสั่นสะเทือนมากขึ้น คือกระแสข่าวเกี่ยวกับกลุ่มทุนจีนที่มีสายสัมพันธ์ทั้งในไทยและกัมพูชา ซึ่งกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากมาตรการควบคุมชายแดนของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ด่านชายแดนสำคัญที่เชื่อมต่อการค้า การท่องเที่ยวและแรงงานข้ามชาติ มีรายงานว่าทางการไทยได้เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกของชาวกัมพูชาในบางด่าน พร้อมทั้งจำกัดการเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลที่ถูกจัดอยู่ในข่ายต้องสงสัยด้านความมั่นคงและอาชญากรรมข้ามชาติ มาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลุ่มทุนและเครือข่ายธุรกิจที่อาศัยแรงงานและเส้นทางโลจิสติกส์ข้ามแดน แหล่งข่าวใกล้ชิดกับสถานการณ์ชายแดนเปิดเผยว่า การปิดด่านบางช่วงเวลาและการคัดกรองอย่างเข้มข้นไม่ได้เป็นการปิดประเทศ แต่อย่างใดหากแต่เป็นการสกัดความเสี่ยงที่อาจกระทบต่อความมั่นคงภายใน โดยเฉพาะปัญหายาเสพติดอาวุธเถื่อนและขบวนการอาชญากรรมที่แฝงตัวมากับการเดินทางข้ามแดน อย่างไรก็ตามกระแสในโลกออนไลน์ฝั่งกัมพูชากลับรุนแรงขึ้น มีการปลุกกระแสชาตินิยมกล่าวหาว่าไทยใช้มาตรการทางเศรษฐกิจและกฎหมายเพื่อกดดันประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่ชาวกัมพูชาบางส่วนเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลของตนเอง ที่ไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนและแรงงานในต่างประเทศได้ นักวิเคราะห์เศรษฐกิจภูมิภาคอาเซียนให้ความเห็นว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างขององค์การพึ่งพาเงินทุนและทรัพยากรจากต่างประเทศมากเกินไป เมื่อประเทศใดประเทศหนึ่งเริ่มบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ย่อมส่งผลสะเทือนเป็นลูกโซ่ไปยังประเทศที่มีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในฝั่งประเทศไทยรัฐบาลยังคงย้ำจุดยืนชัดเจนว่า การดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามกรอบกฎหมายสากล และไม่มุ่งสร้างความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมยืนยันว่าประเทศไทยยังคงเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสและถูกต้องตามกฎหมาย ขณะที่ประชาชนไทยจำนวนมากแสดงความเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ สนับสนุนการทำงานของภาครัฐโดยมองว่าการจัดการกับทุนสีเทาและอิทธิพลข้ามชาติเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อปกป้องระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงในระยะยาว สถานการณ์ทั้งหมดนี้กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ทั้งจากประเทศในอาเซียนและมหาอำนาจนอกภูมิภาค เนื่องจากอาจส่งผลต่อดุลอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตอันใกล้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ความเคลื่อนไหวภายในกัมพูชาเริ่มชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะในระดับชนชั้นนำทางการเมืองและกลุ่มอำนาจทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีรายงานว่ากำลังเร่งประชุมลับหลายครั้ง เพื่อประเมินผลกระทบจากการตรวจสอบทรัพย์สินในประเทศไทย และวางแผนรับมือกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวจากภูมิภาคอินโดจีนระบุว่า ความกังวลหลักของฝ่ายกัมพูชาไม่ได้อยู่ที่ประเด็นทางการทูตโดยตรง แต่อยู่ที่ความเสี่ยงในการสูญเสียฐานทรัพย์สินและเครือข่ายทางการเงินที่กระจายอยู่ในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของภูมิภาค หากทรัพย์สินเหล่านี้ถูกอายัดหรือเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทางกฎหมายอย่างจริงจัง อาจส่งผลสะเทือนต่อโครงสร้างอำนาจภายในประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะเดียวกันบทบาทของกลุ่มทุนจีนเริ่มถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มทุนที่เข้าไปลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ตามแนวชายแดน ทั้งในฝั่งไทยและกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคาสิโนอสังหาริมทรัพย์ศูนย์โลจิสติกส์และโครงการพลังงานซึ่งหลายโครงการถูกตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและแหล่งที่มาของเงินทุน มีรายงานว่ากลุ่มทุนจีนบางส่วนแสดงท่าทีไม่พอใจต่อมาตรการเข้มงวดของไทย โดยเฉพาะการควบคุมชายแดนและการตรวจสอบบุคคลเข้าออกอย่างละเอียด ส่งผลให้การเคลื่อนย้ายเงินทุน แรงงานและสินค้าเกิดความล่าช้าและกระทบต่อผลประโยชน์ทางธุรกิจอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงของไทยยืนยันว่า มาตรการดังกล่าวมีเป้าหมายชัดเจนในการสกัดกั้นอาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ ยาเสพติดการค้ามนุษย์และการลักลอบขนอาวุธซึ่งล้วนเป็นปัญหาที่สร้างความเสียหายต่อทั้งประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในระยะยาว ผลกระทบที่เริ่มเห็นได้ชัดคือสถานการณ์แรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชา ซึ่งบางส่วนไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้สะดวกเหมือนที่ผ่านมา ทำให้ภาคธุรกิจบางประเภทในพื้นที่ชายแดนต้องปรับตัว ขณะเดียวกันแรงงานเองก็เผชิญความไม่แน่นอนด้านรายได้และความมั่นคงในการทำงาน นักเศรษฐศาสตร์มองว่าหากสถานการณ์ยังคงตึงเครียดต่อเนื่อง อาจส่งผลกระทบต่อมูลค่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมีมูลค่าสูงหลายแสนล้านบาทต่อปี โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภควัสดุก่อสร้างและพลังงานที่พึ่งพาการขนส่งข้ามแดนเป็นหลัก ในมิติทางการเมืองกระแสชาตินิยมในกัมพูชาเริ่มถูกจุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อและโซเชียลมีเดียโดยมีการโยงประเด็นไปยังประวัติศาสตร์ความขัดแย้งในอดีต เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ ขณะที่ประชาชนบางส่วนเริ่มตั้งคำถามต่อรัฐบาลของตนเอง ถึงความสามารถในการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ฝั่งประเทศไทยนักวิชาการด้านความมั่นคงประเมินว่า การยืนหยัดบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาค แม้อาจสร้างแรงเสียดทานในระยะสั้น แต่จะช่วยลดปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาว โดยเฉพาะการแทรกซึมของทุนสีเทาและอิทธิพลข้ามชาติ ที่ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ ในระดับภูมิภาคประเทศสมาชิกอาเซียนกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากอาจกลายเป็นกรณีตัวอย่างขององค์การจัดการกับเงินทุนข้ามชาติ และอาชญากรรมข้ามพรมแดน ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่เช่นเดียวกัน นักวิเคราะห์บางรายมองว่าหากทั้งสองฝ่ายสามารถใช้กลไกการทูตและความร่วมมือระดับภูมิภาคเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ ความตึงเครียดอาจถูกจำกัดให้อยู่ในกรอบที่ควบคุมได้ แต่หากปล่อยให้กระแสอารมณ์และการเมืองภายในประเทศเป็นตัวกำหนดทิศทาง อาจนำไปสู่ความไม่แน่นอนในระยะยาว ท้ายที่สุดสถานการณ์ไทยกัมพูชาในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงประเด็นความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเท่านั้น แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายจากทุนข้ามชาติ ความมั่นคงชายแดนและการบังคับใช้กฎหมายในโลกยุคใหม่ ทิศทางต่อจากนี้จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำแต่ละประเทศ ว่าจะเลือกแนวทางเผชิญหน้าหรือหาทางออกผ่านความร่วมมือและความโปร่งใส ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดเสถียรภาพของภูมิภาคในอนาคตอันใกล้